สวัสดีครับกับวันที่ 27 ธันวาคม 2566 นะครับวันนี้ ต้อนรับลูกค้านะครับจากบ้านยางใหญ่ ตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยนะครับ เป็นมาจากกรุงเทพนะครับมา ซื้อของขวัญปีใหม่ให้ผู้เฒ่าผู้โออยู่บ้านนะครับออกเครื่องมือ การเกษตรนะครับ มันเป็นช็อคนะครับขาวๆเลขรถเลขเครื่องอยู่กระดาษขาวๆนะครับ เลือกเบิ่งครับหาเลขมัก เลขใดนะครับเลือกเบิ่งเอา นะครับปีนี้ L40 ขายพอดีนะครับขายดีรุ่น L50 ยางรถนะครับมีอยู่2ยี่ห้อเด้อมีโอตานิกับดันลอปนะครับ นี่ยางนี่มันจะมีโอตานินี่ยี่ห้อตัวนี้จะเป็นโอตานินี่ครับ นี่โอตานิ ครับมักยางใดมีโอตานิกับดันลอป ครับยางโอตานิจะเป็นยางสำหรับงานหน้างานปรับ หน้าโคกว่าง่ายๆ งานไถ แต่ว่าถ้าดันลอปดอกยางมันจะบังสูงแต่ดันลอป ขั้นใดนอดันลอปนี่มันจะเป็นดอกจังสีนะครับดันลอป บังดอกมันจะบ่คือกันนะครับ
โอตานี
เอาโอตานีนี่คันนี่ย่างใหม่ๆนี่ไปเบิ่งเลขรถเบิ่งนี่7028
ต้องไปซื้อเลข
มักซื้อเลขใด
ตัวนี้95
เลขรถ
คันแรกที่เขามาจับคือคันไหน คันนี้เห็นบ่พ่อคันนี้แล้วมันเฮงพ่อจับคันนี้คันแรก
เฮงเฮง แสดงว่ามัก โอตานิคือกันครับโอตานิ
มันเบอร์
ไปเบิ่งเลขรถ มันเป็น QC เขาตรวจครับ
เด็กปู อ้าว
มาครับผมถ่ายรูปเป็น
บ่ได้เลยเอาเบิร์ดบอก
ถ่ายรูปไว้เลือกอะไรขั้นนี้
เลือกแล้ว